สักว่าของแท้นะครับ มาครับวันนี้นะครับ ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงเรียบร้อยแกะกล่องให้ดูกันสดๆไปเลยนะครับ กับกบยางที่เป็นกระแสในตอนนี้นะครับ กบยางตัวใหม่ ก็คือกบยาง ของแท้นะครับ ที่กำลังเป็นกระแสมากเลยนะในตอนนี้นะ แกะกันให้ดูกันไปเลยนะครับ สั่งมานะครับ นี่กดสั่ง ได้นะครับ เห็นไหมหัวแดงนะครับ กดสั่งได้ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือหัวแดงนะครับ เป็นกระแสมากเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ถ้าตีแล้วติด ก็บิดมาซื้อสุดยอดมากนะครับ กบยางแจ็คแป๊บโฮนะครับ ตัวนี้ สดๆร้อนๆนะครับ ในราคาตามนี้เลยนะครับ โดยนะบอยทีบนะนี่ เห็นไหม เรามาดู ใกล้ๆกันนะครับ นี่สักว่าของแท้นะครับ กบยางของแท้นะครับแจ็คแป๊บโฮนะครับ ใบสปินสองใบนะครับ ดูนะ เปิดเบ็ดเปิดนะครับ เต็มที่นะครับ เนื้อยางนุ่มกำลังดีเลยนะครับ ดูลูกหมุนเบอร์ใหญ่ด้วย ใบสปินสองใบนะครับ เดี๋ยวจะไปตะกร้าไว้ให้นะครับ นี่สั่งมาหัวแดง ทันหนึ่งตัวนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับ เดี๋ยววันหน้านะครับจะไป test action นะครับ กบยางของแท้นะครับ ให้ดูกันครับผม